อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
สู้ค่ะ
มาค่ะ
นุชค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
ตลาดสุขใจ
วันนี้ที่มาตลาดสุขใจเพราะว่าไป search มาเขามีเวิร์กช็อปคือมันเยอะมากเดี๋ยวเขาไปดูกันว่าแบบมีอะไรบ้าง
ธรรมชาติแล้วที่เนี่ยเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะทุกคน วันนี้เรามาถูกวันแล้วค่ะ เราเช็คก่อนแล้วแปดโมงถึงบ่ายสาม
ตลาดเดี๋ยวจะเป็น feel ตลาดแบบ feel โอท็อปบ้านๆแบบมีแต่ของออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูทุกคน เป็นตลาดแบบนี้เลยเนี่ยตาตอนย้อนมากเลยอ่ะ มีอะไรไหมอ่ะ
เริ่มจากวันนี้เราต้องช้อปปิ้งใช่ไหมเราต้องเอาตะกร้าสักหนึ่งอันไหมไว้แบบถือของหิ้วเวลาเราซื้อของอะไรเงี้ย
มียาสีมันสมุนไพรผ้ามัดย้อม น้ำมันอโรมาถุงผ้ารักโลก
อยากทำหมดเลย
กระดาษจากผักตบชวา เอาหลังบ้านมาทำเลยอันเนี้ย
แล้วพีคที่สุดนี่มีดำนาด้วย
อันนี้เราให้ ลงดำนาไหม
ทำอะไรกุ้มครับฮาร์ดครับ เวลาเปิดเก้าโมงถึงสี่
เขามีอังคารถึงศุกร์ด้วยอ่ะ
อ้าว
อ๋อเวิร์กช็อปอ่ะน่าจะมีอังคารถึงศุกร์ด้วยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์คือมีตลาดด้วย ประมาณนี้ไหม แล้วก็เข้าฟรีไม่จำเป็นต้องจองนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลย
โซล่มลื่น
โซลมลื่น โซเย็น โซเย็น ลมโซดี
น้ำโซใส
น้ำโซใส นี่คืออะไร
ฉันอยากปั้นดินด้วย
ใส่อยากปั้นดินด้วย
งั้นไปปั้นดินก่อนปะซูบอกว่าจะพัดเลยนะ
สามคนค่ะ
งูง่ายสุด
ที่สุดเนี่ยโอ้สุดทำได้แน่นอน
แต่ลุงบอกว่าช้างนี้ง่ายสุด มีงูด้วยนะเธอเห็นยังซูลุงตั้งใจมาก
ดินเหนียวการปั้นดินเหนียวนะครับโบราณไทยเรา
ต้องเก่งหน้าไม่ต้องเก่ง เก่งแค่มือพอ
ทำมือใช้จมูกนี้บีบเฉพาะหัวดินข้างบนอย่าอย่าลึกนะครับ
จะดูดินด้วยเธออย่าดูแต่ลุง
คือ
เราทำอะไรอ่ะ
โอ้
ขั้นตอนในการทดลองยืนให้
นี่คือขา
ยื่นมือฝ่ามือขึ้นมาตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ
ช้างเข้าหาตัว
หูช้างของลุงใหญ่มาก feel ดัมโบ้แต่หูช้างของซูคือนี่คืออะไร
เออ
เหมือนหูหนู
ไม่ได้แบบนี้ครับหางกับงวงอะไรยาวกว่ากันครับ
เออเอองวงค่ะเออหาง
เท่ากัน
เข้ากันครับ
นักเรียนคนนี้ได้ไปเลยเต็มสิบ
ให้เราจับ
ฉันบอกแล้วว่าเขาปั้นมิกกี้เมาส์
ไม่มีหน้าผากด้วยนะ คือเป็นหูขึ้นมาแบบนี้
ครับข้างล่างเล็กน้อยกดตรงปลาย
ไม่ได้ว่านะ
ข้างใดข้างหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ช้างชาเน่อะ
เอ้ย เกือบเหมือนเป๊ะนะ เพราะว่าลุงแก้ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
นะครับจับฝั่ง
เธอมาถูกทางละ
ใส่รายละเอียดแล้วค่ะ
เหมือนแองกี้เบิร์ด
อันนี้จะเป็นผลงานของทั้งสามคนนะคะ นี่ของฮาร์ดก่อน นี่กุยกุย
ฟางที่ลุงแก้ให้ทั้งตัว
ฉันอยากทำพวก aroma
aroma oil
aroma oil
ฉันอยากทำ aroma oil ด้วย
Aroma oil
เอ้ย oil oil นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือยาดมเหรออายุเริ่มแบบเท่าๆเราทุกคนก็จะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมเราถึงทำยาดมกัน ทำยาดมกลิ่นที่ถูกใจฉันทำยาดมเธอทำอะไร
ฉันจะทำ aroma oil ฉันก็จะทำ aroma oil
ฉันก็จะทำ aroma oil
พิมเสนเป็นข้าวการบูนน่าเป็นแบบนี้อันนี้คือบดจนเป็นน้ำเลยเหรอคะ
อันนี้จะเป็นตัวอย่าง
ไหนอะเป็นน้ำแบบไหน
เนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นน้ำมาจากผงๆในขวดอะ
เลยเพราะมันหลากหลายมากเลยค่ะ เมนทัลพิมเสนการบูนทุกหมวดจริงๆตรงนี้
เมื่อก่อนนี้ก็แบบว่าเอ้ยยาดมเท่ากับแก่แต่ไม่จริงค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่สมุนไพรทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ก็จะมีเป็นพริกไทยดำ
พริกไทยดำ
อบเชยค่ะ เป็นตะไคร้หอม มะกรูด แล้วก็การพูนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยอย่างละหนึ่ง
ที่เหมือนอยู่ในข้าวหมก
ดอกไม้ที่มาจากสวน
เครื่องดีให้ดี
อ๋อหนูสามารถตกแต่งไปในขวดก่อนได้เลยแล้วค่อยเลือกน้ำมันอีกที
ทุกคนของนุชน่ารักมาก น่ารักอ่ะ
แต่ฉันยังเลิกกลิ่นไม่ได้เลยเขามีกลิ่นเยอะมาก
ไม่คิดว่ามะลิกับพวกมินจะเข้ากันได้
อุ้ยอันนี้หอมมาก
นี่คืออะไร
Summer Flower อันนี้ของนุชนุชเอาเป็นกลิ่น Summer Flower ฮะเอาอะไรนะ
ปลาไข่ครับ
อุ้ยแก่มากเนาะแก่มากส่วนคุณเขายังนู่นค่ะปรุงยาค่ะ
สดชื่นอ่ะ มันแบบมันไม่แรงเท่าตอนแรกอ่ะ ก็ใส่สมุนไพรเมื่อกี้แล้วก็บดรวมกัน ไม่ใช่บดดิเขาเรียกคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
อุ้ยหอมเธอดมดิเธอดมดิหอมมาก
อันนี้คือกลิ่นสมุนไพรยังไม่ค่อยออกนะ
เออหอมหอมหอม
หอมนะหอมนะ
เก็บให้หมดทุกเม็ด อืมแล้วเดี๋ยวมันจะเข้มข้นขึ้น เพราะว่าหมักใช่ไหมโอเคลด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 นี่ยาดมของนาค่ะ แล้วก็อีกสองอันของนุชกับฮาร์ดเป็น aroma oil
ใช่สามารถทาก่อนนอนได้
เอาจริงๆป้าน้ำไม่อยากให้ ในถ้วยนี้มันหายฉันอยากดมถ้วยนี้ตลอดเวลา
จะดมตลอดเวลาอยู่
อ๋อเหรอ เรียบร้อยค่ะไปกันต่อ อุ้ย station นี้ไวมาก เดี๋ยวมาทำผ้าบาติกกันก่อนนะคะ ไป วันนี้นุชจะทำสีอะไรคะ
สีม่วง
ที่ที่เขาทำมาจากสีธรรมชาติหมดเลย
ใช่เป็นออร์แกนิก
อะไรนะ
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกเขามีแบบเป็นเชือกเลยค่ะผม
ไม่เป็นไรเอานั่นแหละเออ นั่นแหละน่ารัก
อันนี้น่ารักอ่ะแน่นอีกไหมอ่ะ
แน่นประมาณ สามถึงสี่รอบ
หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค
นี่สิบวิ
หนึ่ง สอง นับเองได้ปะ
ได้ สิบห้า
นับเร็วมาก เราออกกำลังกายนับเร็วแบบนี้ปะ
ใช่อย่างเงี้ย
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ตักบีบน้ำให้หมดเลย
แกะหนังยางแกะหนังยาง นี่ก็จะออกมาเป็นลายแล้ว เฮ้ย เอาไปตากแล้ว ไปตากแล้ว อ๋อ มันม่วงม่วงชมพูชมพูอะมันไม่ได้ม่วงขนาดนั้น ว้ายน่ารักอ่ะ รอแห้งสิบห้านาทีแล้วค่อยมาเอาค่ะ
A few minutes later.
สปาข้าวออร์แกนิก เช็คอินที่
ใส่นี่เลยค่ะ
หนูเอาข้าวหอมมะลิแดงกับข้าวหอมมะลิ
โอเคอย่างละช้อนครึ่ง
จะได้สีชมพูสามช้อน กลิ่นข้าวแบบ
กินข้าว
กลิ่นแบบหม้อแบบถังข้าวอ่ะ
ให้พอดี ไม้ที่เรา เป็นข้าว
มีกลิ่นเปปเปอร์มินต์กับกลิ่นมะลิข้าวคือต้องชอบมะลิแน่เลย
กำลังจะเชียร์มะลิ
อุ้ยนี่ช็อกมิ้นท์เลยอ่ะ
ช็อกมิ้นท์เหรอ
อืม
ขอดมหน่อย
อ๋อเป็นมิ้นท์แบบมิ้นท์เลยอ่ะ
อุ้ยนี่เธอชอบแน่เลยอ่ะ เธอไปซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้นะเธอชอบแน่
น่าจะมีกลิ่น
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
จริง
แล้วก็จะได้มาเป็น ทะเลทรายทะเลแบบนี้นะคะ นี่ทรายทะเล ใช่เลย ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ได้กลิ่นตัวฉันเป็นแบบว่า
กลิ่นมิ้น
กลิ่นมิ้นก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเหอะของใหม่เธอเอาลองไปใส่มือปะขัดขัด
นี่เด็กเห่อของค่ะทุกคน พวกเด็กที่เห่อสองสามคนตรงนั้น ยืนล้างมือกันอย่างสนุกสนาน ไหนเป็นยังไงสิ
ก็เป็น
กลิ่นมิ้นท์เลย
ซูรู้สึกว่าเป็น texture คล้ายๆเกลือแต่เล็กกว่าแล้วก็ไม่สักเท่าเกลือ
มีกลิ่นด้วยทุกคน กลิ่นมิ้นท์ติด อ่อนๆเห็นได้กลิ่นเลย
จมูกแกเค็มไปเนี่ย
มาที่นี่ก็ฉ่ำเหมือนกันนะคะ
เงินอะใช้ฉ่ำ
แวะทุกบูธ
เธอดมอะไรอะ ถ้าอยากดมอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วอย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ยไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่กลัว
ไม่กลัว ไม่รังเกียจ
อันนี้ไม่มีเชื้อโรค
รู้ได้ไง
เชื้อโรค เพราะฉันเห็นในอินเทอร์เน็ตมา
ถ้าอันนี้มันฆ่าเธอได้เมื่อกี้เธอสูดเข้าไปเธอตายแล้ว
จริง
ว่าแต่พี่หายไปไหน
เป็นเยื่อผักตบชวาที่เราต้มเยื่อให้เปื่อยเรียบร้อยแล้ว
เหมือนกระดาษเลย
ก็มันเป็นกระดาษ
ครับใส่ให้ละเอียด
ใส่น้ำเลยใส่น้ำเลยเอาลงไปในน้ำเลย
เอาก้อนนี้ลงไปได้เลยเหรอ
ได้เลย
นิ่งๆนะ นิ่งๆ
นิ่งๆขึ้นตรงๆนะ
แต่กระดาษไม่เท่ากัน
อ่า
อันนี้ซูกำลังจะตกแต่งแหละ
เลือกดอกไม้
ดอกนี้นะครับ ถ้าเราใส่ทั้งเกสรมีสิทธิ์จะร่วงได้นะ
ฉันช้อปปิ้งดอกไม้ก่อน
โอเค ไปช้อปปิ้งดอกไม้ก่อน โอเคอาซูช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บไปนั่งตกแต่งที่โต๊ะกัน นี่จะเป็นผลงานของซูซาน่านะคะ อุ๊ยเขาเป็นดูเป็นเธอดีนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเขาจะส่งตามไปให้ นี่คือแปะชื่อไว้ ก็เขียนที่อยู่ให้เขาเดี๋ยวเขาส่งตามไปให้ โอเค เยี่ยม โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเราไปไหน ไปคาเฟ่ไหม นี่เราไปเอาผ้านุชนะคะ อุ้ยเข้ากับเธอวันนี้สุดๆ หันข้างมาดิหันข้างมา
จริงแล้ววันนี้เขามาสีชมพูด้วยนะ
เอ้ยน่ารักสุดๆผูกอีก
คือผูกอีกเหรอ เอาให้มันเต็มให้หมดไปเลยไป
เอ้ย น่ารักอ่ะ
ว่าเราแล้วเธอก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเรามาอวดผลงานที่พวกเราได้กันวันนี้นะคะ อย่างแรกที่ทุกคนทำก็คือดินเหนียว
นี่ ดินเหนียวมีทุกคนสครับ
นุชกับนาทำสครับด้วย
ใช่สครับค่ะ ใช่ของนาเป็นยาดม
ของนุชกับฮัทเป็นอโรมา
อโรมา
บ้านนี้เหมือนบ้านแบบพี่นะพี่มากแม่นาคเลยอะดีนะมากลางวันอะอย่ายื่นมือลงมาเก็บมะนาวนะ
พี่มากมือยาวๆ
<laughs> เดี๋ยวล่วง เด็กๆอย่าทำตามนะคะ นี่ถ้าสมมติว่าเป็นเฟรมนี้นะ แล้วใส่เพลงหลอนๆนะ นี่เราอยู่ในคาเฟ่นะคะ สองคนนี้ยังถ่ายรูปไม่หยุด เราขอสั่งน้ำก่อนละกัน
A few minutes later.
ที่ฉันชอบกินมาก่อน รสชาติอะไรแบบนี้
อะไรอ่ะ
เสร็จจากคาเฟ่แล้ว
ไปกลับบ้าน
<coughs> กลับกันเถอะ เราจะปิดคลิปกันสองคนนะคะ เพราะว่าขี้เกียจรอสุดแล้วสุดไปห้องน้ำ
มากันได้นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีทั้งตลาดข้างหน้า แล้วก็มีพวกเวิร์กช็อปแบบนี้เลย แต่ว่าคาเฟ่จะมีอังคารถึงศุกร์เนาะประมาณนั้นแต่ถ้าให้ชัวร์ก็มาเสาร์อาทิตย์ดีกว่า
เอ่อประมาณนั้นประมาณนั้น ทอริสหมดทุกอย่าง
ใช่ใช่เพื่อนรู้อย่างแน่ๆ
คนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่ มาเล่นกันได้ ออร์แกนิกทุกอย่าง แล้วก็สนุกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปหาทำที่ไหนกันอีกบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
คลิปที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็นคลิปของเมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้วได้ นุชเองต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ดองคลิปมายันถึงวันนี้ ก็เออก็แต่ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ นุชก็ตั้งใจตัดมากเลย ใช่
ในที่สุดค่ะ ในที่สุด ในที่สุดนะคะ
คือ คือคนคนข้างหลังตัวเนี้ยกดดันนุชตลอดเวลาเลย <laughs> นุชจะสัญญาว่าจะไม่ดองคลิปอีกแล้วค่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
สัญญากับทุกคนแล้วต้องทำตามให้ได้นะ
โอเคได้เดี๋ยวนุชจะพยายามทยอยปล่อยคลิปลงนะคะ จากคลิปทั้งหมดที่เราได้อัดไปไว้ เผื่อทุกคนจะคิดถึงเราในคลิปยาวๆเนาะใช่ใช่ใช่ไปดูกันคลิปต่อไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันนะคะ กดดันมาก